นี่ละ จอผักกาดนะคะ น้องอรุณพัฒน์ นี่จอผักกาดใส่หมูสาม
โอ้ลูกโดด
นี่ลูกลูก
ชั้นนะคะปกติต้องใส่
ลูกง่วง
ซี่โครง
โยน
นะนมไม่
เพียงว่า
นมไม่รักเด็แม่นบ่
บ่
บ่
สามสิบบีหูก็พอ
มาแต่ไทย
บ่ได้ไปรักมันบ่
นอนไล่ล่อแหม
จากต่างถิ่นนะคะ เจ้าเหนือ อันนี้คนไม่ได้รอเกอร์หรอกนะคะ มีคนไปเอามาต้มเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อย่าไหนกินข้าวก่อนจ้า นั่งกินนะคะหลายนะคะคุณ แม่นเบิดเลย นี่ก็น้องหลานนะคะ นี่หลานเขยด้วยค่ะหลานเขยแล้วก็น้องเขยด้วยนะคะ อันนี้ มากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
เนี่ย
ข้าวเศร้าจ้าข้าวเศร้า
พี่น้องมาอีกแล้ว
อืม
อันนี้แกเฮ็ดลูก ลูกอันตัวนี้ลาบตัวนี้ลูกให้เจ๊กิน
มีหลายอย่างนะคะ ไม่ได้รอเกอร์หรอกนะคะ มีคนไปเอามาต้มเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อย่าไหนกินข้าวก่อนจ้าค่ะ จอผักกาดทอดปลาทูนะคะ ต้ม หน่อไม้ ตัวหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ
มีซกเล็ก
คนกินกับบ่แม่นแต่ย่ายได้นะคะ จอผักกาดแล้วก็ มะขามด้วยนะคะโอ้ยมีหลายอย่างนะคะ
ลูกลาบ
ก้อยขมก็มีเด้อ ทอดปลาทูนี่จอผักกาดจ้า นี่จอผักกาดเด้อ
น้ำพริกกะปิทอด
นี่ราคาจอผักกาดให้
เปลี่ยนคือว่าหนูฟัง
ว่าเวลาจอผักกาด
อืม
ให้บอกหน่อย นี่ค่ะจอผักกาด นะคะ พี่น้องทุกคนด้วยนะ จุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผักไส้
เลือกเอา
นี่เป็นหยังนะคิด
ใบผักไส้
อืม ของผม
ผมอะไร ใคร
อืม
โยน
นะนมไม่
เพียงว่า
นมไม่รักเด็แม่นบ่
บ่
บ่
สามสิบบีหูก็พอ
มาแต่ไทย
บ่ได้ไปรักมันบ่
นอนไล่ล่อแหม
โอ้ยมีหลายอย่างนะคะ ก้อยขมก็มีเด้อ ทอดปลาทูนี่จอผักกาดจ้า นี่จอผักกาดเด้อ
น้ำพริกกะปิทอด
นี่ราคาจอผักกาดได้นะคะ จอผักกาดแล้วก็ มะขามด้วยนะคะนะคะ พอดีซี่โครงไม่ได้ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มีสามชั้นนะคะ นี่แหละ จอผักกาดนะคะ ขาดถั่วเน่าไม่ลงนะคะ พอดีซี่โครงไม่ได้ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มีสามชั้นนะคะ นี่แหละ จอผักกาดนะคะ ขาดถั่วเน่าไม่ได้นะคะ จอผักกาดแล้วก็ มะขามด้วยนะคะโอ้ยมีหลายอย่างนะคะ ก้อยขมก็มีเด้อ ทอดปลาทูนี่จอผักกาดจ้า นี่จอผักกาดเด้อ
น้ำพริกกะปิทอด
นี่ราคาจอผักกาด จุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผักไส้
เลือกเอา
นี่มันหยังนะจิต
ใบผักไส้
อืม ของผม
ผมว่า ใช่
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่
ข้าวเศร้าจ้าข้าวเศร้า
พี่น้องมาอีกแล้ว
อืม
อันนี้แกเฮ็ดลูก ลูกอันตัวนี้ลาบตัวนี้ลูกให้เจ๊กิน
มีหลายอย่างเนาะค่ะ กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่
ข้าวเศร้าจ้าข้าวเศร้า
พี่น้องมาอีกแล้ว
อืม
อันนี้แกเฮ็ดลูก ลูกอันตัวนี้ลาบตัวนี้ลูกให้เจ๊กิน
มีหลายอย่างเนาะค่ะ โครงนะคะ พอดีซี่โครงไม่ได้ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะมีสามชั้นนะคะนี่แหละ จอผักกาดนะคะ ขาดถั่วเน่าไม่ได้นะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นอย่างถั่ว
อืม
นะนมไม่
เพียงมัน
นมไม่รักเด็ก
สามสิบ
บ่
สามสิบบีหูก็พอ
มาแต่ไทย
บ่ได้ไปรักมันบ่
นอนไล่ล่อไหม
ไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นอย่างถั่ว
อืม
และพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ เอ่ยชื่อน้องอรุณพัฒน์เพราะว่าน้องอรุณพัฒน์อยากให้ต่างถิ่น
ขันเอามือหยิบมัน
มักลาบเลือด
นะคะ
มักเลือดเลือด
กินด้วยกันหลายคนเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้าแซ่บหลาย โอ้ยมีหลายอย่างนะคะก้อยขมก็มีเด้อ
รู้ลาบ
ทอดปลาทูนี่จอผักกาดจ้านี่จอผักกาดเด้อ
น้ำพริกกะปิทอด
นี่ราคาจอผักกาดค่ะ จอผักกาดทอดปลาทูนะคะต้ม หน่อไม้ โอ้หลายอย่างอยู่เนาะค่ะ
มีซกเล็ก
คนกินกับบ่แม่นแต่ยายนั่งกินเนาะค่ะหลายนะคะคุณ แม่นเบิดเลย นี่ก็น้องหลานนะคะนี่หลานเขยแล้วค่ะหลานเขยแล้วก็น้องเขยด้วยนะคะอันนี้ มาค่ะ จอผักกาดทอดปลาทูนะคะต้ม หน่อไม้ โอ้หลายอย่างอยู่เนาะค่ะ
มีซกเล็ก
คนกินกับบ่แม่นแต่ยายต่างถิ่นนะคะ
มักลาบเลือดมักเลือดเลือด
กินด้วยกันหลายคนเด้อพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันจ้าแซ่บหลาย ไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นอย่างถั่ว
ไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นอย่างถั่ว
จุกับมีเด้อค่ะจุ
ใบผักไส้
เลือกเอา
นี่มันหยังนะจิต
ใบผักไส้
อืม ของผม
ผมว่า ใช่
นี่ละ จอผักกาดนะคะน้องอรุณพัฒน์ นี่จอผักกาดใส่หมูสาม
โอ้ลูกโดด
ลูก
ชั้นนะคะ
นี่ลูก
ลูกงัวอัน
ปกติต้องใส่
ลูกง่วง
นี้ลาบ
ซี่โครงไม่ได้รอเกอร์หรอกนะคะมีคนไปเอามาต้มเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อย่าไหนกินข้าวก่อนจ้า
ที่จริง
และพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ เอ่ยชื่อน้องอรุณพัฒน์เพราะว่าน้องอรุณพัฒน์อยากให้ละ จอผักกาดนะคะ น้องอรุณพัฒน์ นี่จอผักกาดใส่หมูสามชั้นนะคะ ปกติต้องใส่ ซี่โครงจุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผัก
มันหยังนะกิน
ใบผักใส่
อืม ของผม
ไม่ ให้
จุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผัก
มันหยังนะกิน
ใบผักใส่
อืม ของผม
ไม่ ให้
ไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นไงพวก
ไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นไงพวก
ให้
เปลี่ยนคือว่า
ว่าเวลาจอผักกาด
อืม
ให้บอกหน่อยนี่ค่ะ จอผักกาดนะคะ พี่น้องทุกคนด้วยนะ ไม่ได้รอเกอร์หรอกนะคะ มีคนไปเอามาต้มเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อย่าไหนกินข้าวก่อนจ้าคงนะคะ พอดีซี่โครงไม่ได้ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มีสามชั้นนะคะ นี่แหละ จอผักกาดนะคะ ขาดถั่วเน่าไม่ได้ จุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผัก
มันหยังนะกิน
ใบผักใส่
อืม ของผม
ไม่ ให้
จุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผัก
มันหยังนะกิน
ใบผักใส่
อืม ของผม
ไม่ ให้
ได้นะคะ จอผักกาดแล้วก็ มะขามด้วยนะคะ
นมไม่ นมไม่รักเด้
บ่
บ่
สามสิบ
มาแต่ไทย
บ่ได้ไปรักมันบ่
นอนไล่ล่อไหม
นี่ละ จอผักกาดนะคะ น้องอรุณพัฒน์ นี่จอผักกาดใส่หมูสามชั้นนะคะ ปกติต้องใส่ซี่โครงกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง
นี่
ข้าวเศร้าจ้าข้าวเศร้า
พี่น้องมาอีกแล้ว
อืม
อันนี้แกเฮ็ดลูก ลูกอันตัวนี้ลาบ
มีหลายอย่างนะคะ และพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ เอ่ยชื่อน้องอรุณพัฒน์เพราะว่าน้องอรุณพัฒน์อยากให้
เปลี่ยนคือว่า
ว่าเวลาจอผักกาด
อืม
ให้บอกหน่อยนี่ค่ะจอผักกาด นะคะ พี่น้องทุกคนด้วยนะคะ จอผักกาดทอดปลาทูนะคะ ต้ม หน่อไม้ ตัวหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ
มีซุกเลย
คนกินกับบ่แม่นตาย่ายไม่ได้รอเกอร์หรอกนะคะ มีคนไปเอามาต้มเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะแซ่บๆน้ำกันเด้อยายไหนกินข้าวก่อนจ้านั่งกินนะคะหลายนะคะคุณ แม่นเบิดเลย นี่ก็น้องหลานนะคะ นี่หลานเขยด้วยค่ะหลานเขยแล้วก็น้องเขยด้วยนะคะ อันนี้ มา
โห
อันนี้หน่อไม้ไล่ล่อเด้อค่ะไล่ล่อไล่ล่อนี่สิหน่อใหญ่กว่าไล่ธรรมดานะคะอันนี้ไล่ล่อเด้อนี่
ใบระบาด ใบระบาด
คล้ายๆกันละแต่หน่อไล่ล่อนี่สิให้
เปลี่ยนคือว่าหนู
ว่าเวลาจอผักกาด
อืม
ให้บอกหน่อยนี่ค่ะจอผักกาด นะคะ พี่น้องทุกคนด้วยนะไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นไงพวก
ค่ะ จอผักกาดทอดปลาทูนะคะต้ม หน่อไม้ ตัวหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ
มีซกเล็ก
คนกินกับบ่แม่นแต่ยายนั่งกินเนาะค่ะหลายนะคะคุณ แม่นเบิดเลย นี่ก็น้องหลานนะคะ นี่หลานเขยด้วยค่ะหลานเขยแล้วก็น้องเขยด้วยนะคะ อันนี้ มา
จริง
และพี่น้องทุกคนด้วยนะคะ เอ่ยชื่อน้องอรุณพัฒน์เพราะว่าน้องอรุณพัฒน์อยากให้
คันเอามือหยิบมัน
โอ้ยมีหลายอย่างนะคะก้อยขมก็มีเด้อ ทอดปลาทูนี่จอผักกาดจ้านี่จอผักกาดเด้อ
น้ำพริกกะปิ
นี่ราคาจอผักกาดไงนะคะ
ลอกเกิดไหม
อืม
เป็นไงพวก
จุกับมีเด้อค่ะ จุ
ใบผักไส้
เลือกเอา
นี่มันหยังนะคิด
ใบผักไส้
อืม ของผม
ผมว่า ใช่
ให้
เปลี่ยนคือว่าหนู
ว่าเวลาจอผักกาด
อืม